สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาในลีกของนอร์เวย์นะครับ ทีมนะครับ Haugesund นะครับเจอกับ Kristiansund นะครับผม ครับคู่นี้นะครับ Kickoff กันในเวลานะครับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับของบ้านเรานะครับผม คู่นี้นะครับเป็นคู่ที่ผมสนใจครับก็เลยหยิบขึ้นมานะครับเพราะว่าคู่นี้นะครับทั้งสองคู่นะครับทั้งสองฝ่ายนะครับมีการเสียประตูที่เยอะนะครับ เยอะมากนะครับแล้วก็ฟอร์มคือสูสีก็จริงครับแต่ว่าไม่ได้ดูดีเลยครับ ไม่ได้ดูดีเลยทีเดียวนะครับ อย่าง Haugesund นะครับผมฟอร์ม Haugesund ตอนนี้นะครับก็คือมีการเสียประตูที่เยอะนะครับ เสียประตูไปถึง8ประตูนะครับ แล้วก็มีการเสียสกอร์ในครึ่งแรกนะครับไม่เห็นอย่างชัดๆเลยนะครับแล้วก็แพ้ติดกันถึง3ตาด้วยนะครับผม ส่วน Kristiansund นะครับผม Kristiansund นะครับเช่นกันครับเสียประตูไปถึง6ประตูนะครับแต่ว่าเสียประตูน้อยกว่า Haugesund นะครับผม ในการผลิตสกอร์ครึ่งแรกนะครับมีให้เห็นนะครับอย่างน้อย1ลูกนะครับมีการเสียประตูเช่นกันนะครับแล้วก็ทำประตูได้ดีเช่นกันครับผม ครับผมว่าคู่นี้น่าจะมีการแลกกันครับ นะครับอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยน่าจะมี1ลูกให้เห็นนะครับผมคิดว่านะครับผม เพราะว่าใน4ส่วน5นะครับสกอร์ครึ่งแรกมีให้เห็นนะครับ 80% นะครับสำหรับผมนะครับ ใครที่คิดเหมือนผมนะครับสามารถลุยได้เลยนะครับผม ครับคู่นี้นะ โต๊ะนะครับเปิดราคามานะครับตอนนี้นะครับมี 0.75 ด้วยนะครับเปิดมาเล็กน้อยแต่ว่าค่าน้ำนะครับอยู่ที่ 1.4 เท่านั้นครับคิดดูนะครับว่า เขาเปิดน้ำมาน้อยมากเลยครับผมคิดว่าโต๊ะก็กลัวเหมือนกันนะครับว่าจะมีลูกหนึ่งนะครับเลยจ่ายน้ำมาน้อยครับใครอยากกดไว้ก็ได้ครับแต่ว่าจะได้ราคาน้อยหน่อยนะครับก็แค่เพิ่มยอดเข้าไปนะครับผม ส่วนมีเปิดราคา1ลูกมาเหมือนกันครับ1ลูกนะครับ 1.70 ครับตัวนี้กำลังสวยครับผมคิดว่านะตัวนี้กำลังสวยนะ จิ้มไว้ได้เลยครับ 1.70 นะ1ลูก นะครับผมเตะทุ่มครึ่งครับราคาสดครับสามารถรอได้ครับ 0.75 ครับถึง1ลูกครับน้ำสวยๆครับสามารถกดได้ครับ นะครับเช่นเคยครับครึ่งแรกไม่มาครับให้ย้ำหลังนะครับผม ย้ำหลังที่ 1.75 ถึง 2 นะครับผม นะครับตามสูตรนะครับใครฟังนะครับใครตามก็จะรู้นะครับว่าสูตรเป็นยังไงนะครับผม ครับใครชอบก็ลุยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคลิปผมครับจะแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับที่ลงนะครับผม ครับใครชอบก็ลุยนะครับขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับขอบคุณครับ